ข้อความจาก Spirit Guide ของคุณนะคะถ้าคุณเจอคลิปนี้หรือว่า Spirit ต้องการสื่อสารอะไรผ่านคุณ <laughs> ต้องการสื่อสารอะไรถึงคุณผ่านไพ่ deck นี้นะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ Spirit Guide ของคุณ Heart Chakra เรียกร้องนะคะวิสีเดียวเหมือนกับเล็บเลย Heart Chakra ของคุณนะคะ เรียกร้องให้คุณ healing คุณอาจบางคนอาจจะเจอแบบความรู้สึกแบบเจ็บปวดที่มันฝังลึกนะคะ หรือเสียอกเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะเหมือนจักระที่ 4 ของคุณนะคะ ในเรื่องของพลังแห่งความรักความเมตตาอะไรอย่างเงี้ยให้คุณอาจจะเชื่อใจในตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง รักตัวเองเยอะๆ ทำ self love self care เยอะๆ วันที่คุณเจอ message นี้ เจอคลิปนี้นะคะเนาะเห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆชัดเจนมากเลยว่า มันเป็นการสิ้นสุดบางอย่างเพื่อการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ จะมีการได้เริ่มต้นบางอย่างหลังจากเหตุการณ์ที่แบบมันสิ้นสุดเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย timing นี้เขามาบอกคุณเลยว่า ถ้าคุณเจ็บปวด หรือแม้แต่อาการที่เจ็บป่วยนะคะทุกอย่างจะดีขึ้นมากๆ คุณจะเป็นเหมือนพลังชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Energy ใหม่ๆนะคะกำลังเกิดขึ้นกับคุณ การเริ่มต้นนะคะด้วยความท้าทาย แล้วก็ใช้ชีวิตนะคะ Page of Wands หลายคนหลายท่านเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะศึกษาหาความรู้หรือสนใจนะคะสนใจในเรื่องของการ healing จิตวิญญาณ หรือว่าสนใจในเรื่องของการแบบศึกษาศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งในช่วงนี้นะคะ อันนี้มันเหมือนการ clean พลังงาน แล้วก็การศึกษาหาความรู้ผ่านข้อมูลในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยเช่นกันนะมาดูว่าสัมพันธ์อะไรกันQueen of Pentacles หมอโบมองว่านะคะ ถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องใดอยู่ก็ตามในตอนนี้อาจจะเป็นแบบสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงเลย คุณจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ อย่างมีสตินะคะ แล้วก็มีสัมปชัญญะที่ดีมากๆเนาะ ทีนี้ขอสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ 5 ใบ นี่เป็นคำแนะนำจากสปิริตของคุณแล้ว ในเรื่องของการ heal heart chakra แล้วก็ทำ self love มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ที่สปิริตกำลังบอกคุณในเร็วๆนี้ 5 ใบค่ะ คุณกำลังจะได้คำตอบบางอย่าง การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด สิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนาน ไม่ว่าจะเป็นคำตอบของสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆ นานานะคะ คุณจะได้รู้ความจริง แล้วมันจะปลดปล่อยให้คุณได้ release บางอย่างออกมานะแล้วอีกอย่างไพ่ใบนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ คุณได้รู้ได้เห็นความจริงนะคะ เออนอกจากเขากระตุ้นให้คุณเนี่ยทำ self love นะคะ หรือว่า clean ในเรื่องของจักระที่สี่ เอออาจจะเป็นช่วงที่แบบ third eye ของคุณนะคะ เออเป็นจักระที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของคุณนะคะ เหมือนกำลังสื่อสารกับคุณอยู่ตอนนี้เหมือนคุณเข้าสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้นะคะ จะได้รู้ได้เห็นแล้วก็ความจริงบางอย่าง ที่มันคุ้มค่าแหละ มี The Chariot ขึ้นมา นี่น้องหมาน่ารักมาก The Chariot คือคุณได้รับการ support นะคะจาก Divine ของคุณ แล้วไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความอดทน ความมุ่งมั่น การที่คุณมี balance กับตัวเองมาก ๆ เลยนะคะ มีความสมดุลนะคะกับการใช้ชีวิตแล้วก็สติปัญญานะคะ ทางกายภาพด้วยแล้วก็สติปัญญาด้วย เหมือนคุณกำลังจะเข้าสู่คำว่าชัยชนะความสำเร็จนะคะ ขอแค่คุณอดทนนะคะ ให้ผ่าน timing ที่ยากลำบาก หรือว่าอดทนเข้าไว้ไม่ว่าคุณจะเจออะไร คุณทุกอย่างมันจะออกมาได้ด้วยดีเอง เพราะว่าสามถ้วยมาจอรอ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณผ่าน timing เนี้ย มันเป็นการเฉลิมฉลอง มันเป็นความสุข มันเป็นสิ่งที่มันคุ้มค่านะคะ กับสิ่งที่คุณเฝ้ารอนั่นเอง หลายคนน่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจหน้าที่การงาน หรือสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทลงไป แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นได้อย่างดีมาก ๆ เลยนะ ต่อจากนี้ไป โอเคหนึ่งใบสุดท้ายค่ะ นี่ Devil Dark Side ของตัวเอง ต้องระวังในเรื่องของ <laughs> Ego อารมณ์นะคะ มันบวกกัน Ego หรืออารมณ์ของคุณนะคะ ที่มันแบบ ความอยาก ความโกรธ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เขาเรียกว่าคุณอาจจะต้องแบบยากนิดนึงที่จะเผชิญกับ dark side ของตัวเอง แต่ถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ เส้นทางแห่งการตื่นรู้เหมือนเขาอยากให้คุณได้รู้ได้เห็นน่ะนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางด้านรอบตัวหรือว่าแม้แต่จิตใจของคุณเองนะคะไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ถือว่าเป็น guideline จาก Spirit Guide ของคุณนะคะ love ๆค่ะ